เคสที่เพิ่งออกรายการโหนกระแสคือหนึ่งในเหตุการณ์ที่สะเทือนใจที่สุด เด็กอายุเพียง สิบเก้า ปี ถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกควบคุมชีวิตผ่านวิดีโอคอลเกือบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สั่งให้โอนเงิน ทุบตู้เซฟ เอาทรัพย์สินรวมเกือบ สิบ ล้านบาทไปวางไว้ริมถนน เพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ นี่คือการใช้ความกลัวและจิตวิทยาควบคุมเหยื่อแบบเป็นระบบ และพ่อแม่ต้องรู้ว่า ตอนนี้เป้าหมายของมิจฉาชีพไม่ใช่แค่ผู้สูงอายุ แต่ขยับมาเล็งวัยรุ่นเด็กมหาลัยมากขึ้น เพราะเด็กกลุ่มนี้อยู่ไกลบ้าน ไม่เสพข่าว และมีช่องโหว่ทางอารมณ์ที่เล่นงานได้ง่าย สิ่งที่ครอบครัวต้องรู้ด่วนที่สุด ตำรวจจริงไม่โทรมาขู่ และไม่สั่งให้โอนเงิน ถ้ามีใครอ้างคดี อ้างศาล ไม่ให้วางสาย ไม่ใช่มิจฉาชีพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องทำให้บ้านเป็นพื้นที่ที่ลูกกล้าขอความช่วยเหลือก่อน ไม่กลัวโดนดุ นี่คือบทเรียนราคาแพงที่เตือนเราทุกคนว่า โลกออนไลน์ไม่ปลอดภัยสำหรับใครทั้งนั้น ไม่ว่าจะเด็กหรือผู้ใหญ่